รวมราคา iPhone รุ่นเก่านะครับผมในต้นปี 2021 นี้เนี่ยเหลือราคาเท่าไหร่กันบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะ ก็เรียกได้ว่า iPhone 12 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอาจจะไม่ได้เป็นที่หมายปองของคนทุกๆคนนะครับผมเพราะว่า iPhone 12 เนี่ยเปิดตัวมาราคาก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับผมอย่าง iPhone 12 mini เนี่ยรุ่นต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 25,900 เลยนะครับผมหลายๆคนเลยผันเหเบนไปนะครับไปรุ่นที่มันต่ำกว่านี้รุ่นเก่าๆกว่านี้นะครับผมเพราะว่าราคามันน่าจะเอื้อมถึงได้มากกว่า iPhone 12 นะครับจนเป็นที่หลายๆคนกำลังตามหาเลยนะครับผมเพราะว่าถ้า iPhone 12 ออกมาปุ๊บนะครับรุ่นเก่าๆอาจจะมีการโดนยุติการผลิตเอาออกจากหน้าเว็บ Apple อะไรแบบนี้นะครับผมหลายๆคนก็ตามหากันอยู่นะครับซึ่งวันนี้ตี๋ ice ก็จะรวบรวมราคานะครับของ iPhone รุ่นเก่าๆอย่าง iPhone 11 Pro 11 Pro Max นะครับ iPhone XS XS Max อะไรแบบนี้นะครับมาให้ทุกคนได้รู้กันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมันลดราคาลงมาเหลือเท่าไหร่กันบ้างแล้วนะครับสามารถไปซื้อได้ที่ช่องทางไหนกันบ้างนะครับผมซึ่งจะมีเทคนิคแล้วก็การอัปเดตแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับฝาก Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะยังไงนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะว่าเพื่อนๆนะครับคนที่เล็ง iPhone รุ่นเก่าเนี่ยเล็งรุ่นไหนกันบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น XS XS Max หรือ 11 Pro 11 Pro Max นะครับ iPhone 8 iPhone 7 อะไรแบบนี้นะครับแสดงความคิดเห็นให้จะไอฟังนิดนึงแล้วกันดูว่าแบบมีคนที่สนใจ iPhone รุ่นเก่าๆเนี่ยรุ่นไหนกันบ้างนะครับผมซึ่งราคาที่จะไอเอามาตรงนี้นะครับจะเป็นของตัวแทนจำหน่ายที่เป็นเครือข่ายต่างๆนะครับ TrueMove AIS นะครับ DTAC นะครับผมทั้งแบบราคาเครื่องเปล่า แล้วก็ราคาที่ติดโปรนะครับเดี๋ยวไอจะหยิบมาเฉพาะราคาที่มันแบบว่าราคาต่ำสุดๆนะครับผมสำหรับการติดโปรนะรุ่นแรกเลยนะครับผมมากันที่อดีตรองท็อปในปี 2019 นะครับผมคือ iPhone 11 Pro Max นั่นเองนะครับผมโดย iPhone 11 Pro Max ตรงนี้นะครับผมราคาจากทาง TrueMove นะครับผมก็จะมีอยู่ 3 ความจุนะฮะ64 กิกราคาแบบเครื่องเปล่าๆอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะซื้อแบบติดโปรนะแล้วก็ราคาถูกที่สุดในแบบติดโปรนะครับอยู่ที่ 23,000 กับอีก 200 บาทนั่นเองนะครับในรุ่นความจุ 256 กิกนะครับเครื่องเปล่า 37,900 บาทนะครับแบบติดโปรอยู่ที่ 26,200 บาทนะครับผมและความจุ 512 กิกแบบเต็มแม็กอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับผมและแบบติดโปร 35,200 บาทนะครับผมในส่วนของเครือข่าย AIS นะครับ 11 Pro Max นะฮะก็มี 3 ความจุเหมือนกัน 64 กิกนะครับเครื่องเปล่า 34,900 บาทนะครับผมอันนี้เท่ากันเลยนะแบบติดโปรของ AIS นะครับ 24,200 บาทนะครับผมในส่วนของความจุ 256 กิกะไบต์นะครับผมเครื่องเปล่าอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับผมส่วนแบบติดโปรนะครับอยู่ที่ 27,000 กับอีก 200 บาทนะฮะและความจุ 512 กิกแบบเครื่องเปล่า 36,900 บาทนะครับและแบบติดโปร 36,000 กับอีก 200 บาทนะฮะ มากันที่เครือข่าย dtac กันบ้างนะครับ iPhone 11 Pro Max นะฮะ จะมีอยู่ 2 ความจุนะครับผม 64 กิก ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 37,000 กับอีก 900 บาทนะครับ แต่ถ้าแบบติดโปรนะ อยู่ที่ 24,000 กับอีก 200 บาทนะครับ และความจุ 256 กิกนะครับ อยู่ที่เครื่องเปล่าเนี่ย 43,900 บาทนะครับผม และแบบติดโปรเนี่ย 27,200 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับราคาของ iPhone 11 Pro Max ทั้ง 3 เครือข่ายเลยนะฮะ ส่วนรุ่นต่อมานะครับเป็นน้องรอง iPhone 11 Pro นะครับผม iPhone 11 Pro เนี่ยที่ทาง True Move นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 3 ความจุเหมือนกัน อยู่ที่ 64 กิกนะครับเครื่องเปล่า 30,000 กับอีก 900 บาทนะครับแบบติดโปร 17,700 บาทนะครับผมส่วนความจุ 256 กิกนะครับราคาอยู่ที่ 30,000 กับอีก 900 บาทนะครับเอ๊ะนะราคาเท่ากันแต่ได้ความจุต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับส่วนแบบติดโปรนะครับผมราคาจะอยู่ที่ 22,000 กับอีก 700 บาทนะครับและความจุ 512 กิกนะฮะเครื่องเปล่าอยู่ที่ 42,900 บาท และติดโปรนะครับอยู่ที่ 34,000 กับอีก 200 บาทนั่นเองนะครับอันนี้ของ True Move นะมากันที่ของ AIS นะครับผม iPhone 11 Pro มีอยู่ 3 ความจุเหมือนกันเลยนะครับ 64 กิกราคาเครื่องเปล่านะครับอยู่ที่ 30,000 กับอีก 900 บาทนะครับและแบบติดโปรอยู่ที่ 18,700 บาทนะครับและในส่วนของความจุ 256 กิกนะครับเครื่องเปล่า 36,900 บาทนะครับและแบบติดโปร 23,700 บาทนั่นเองนะฮะและความจุ 512 กิกนะราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 42,900 บาทนะครับและแบบติดโปรอยู่ที่ 35,200 บาทนั่นเองนะครับที่เครือข่ายของ dtac นะครับก็จะเหลืออยู่ 2 ความจุนะครับ 64 กิกเครื่องเปล่านะฮะราคา 33,900 บาทนะครับและแบบติดโปรอยู่ที่ 18,700 บาทนะฮะส่วนความจุ 256 กิกนะครับเครื่องเปล่าเนี่ย 39,900 บาท และแบบติดโปร 23,000 กับอีก 700 บาทนะครับกับ iPhone 11 Pro นะแต่ถ้าใครนะครับเล็งรุ่นที่ต่ำลงมากว่านั้นนะครับผมก็จะเป็นรุ่นของ iPhone XS นะครับ XS Max อะไรแบบนี้นะครับซึ่งราคาของ iPhone XS Max นะครับในเครือข่ายของ True Move ตรงนี้เนี่ยจะเหลืออยู่เพียงความจุเดียวนะครับผมคือ 512 กิกนะครับผมราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 29,500 บาทนะครับและแบบติดโปรเนี่ยอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับผมความจุนอกนั้นเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมอันนี้เหลืออยู่ความจุเต็มแม็กซ์512 กิกนะฮะส่วนของเครือข่าย AIS นะครับผมอันนี้ใน iPhone XS Max ตรงนี้ไม่เหลือนะครับไม่มีแล้วนะครับสำหรับ iPhone XS Max ของเครือข่าย AIS นะฮะ แต่ถ้ามาที่เครือข่ายของ dtac ตรงนี้นะครับมีอยู่ 2 ความจุด้วยกันนะครับผมคือความจุ 64 กิกนะฮะเครื่องเปล่าราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับแบบติดโปร 15,400 บาทและความจุ 256 กิกนะครับผมราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 41,900 บาทและแบบติดโปรอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้เป็น 10s Max นะครับก็มี 2 ที่ให้เลือกนะคือฝั่ง True นะครับเป็นความจุ 512 กิกส่วนของฝั่ง dtac จะมี 64 และก็ 256 นะครับอันนี้ก็ต้องเลือกดูนะส่วนรุ่นของ iPhone XS นะครับผม iPhone XS ที่มีขนาดเล็กลงมานิดนึงนะครับตรงนี้เครือข่ายของ True Move นะครับจะมีอยู่ 2 ความจุนะเป็นความจุ 256 กิกนะครับเครื่องเปล่าอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับและแบบติดโปรเนี่ยจะอยู่ที่ 14,400 บาทนะครับส่วนของความจุ 512 กิกราคาเครื่องเปล่านะครับ 23,500 บาทและแบบติดโปรนะครับ 15,900 บาทนั่นเองนะครับผมมากันที่เครือข่ายของ AIS นะครับผมจะมีอยู่2ความจุเหมือนกันนะครับแต่จะมีต่างกันนิดนึงนะครับคือเริ่มต้นอยู่ที่ 64 กิกนะจ๊ะแบบเครื่องเปล่านะครับจะอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับผมและจะไม่มีราคาแบบติดโปรนะครับของ AIS นะส่วนความจุ 256 กิกนะครับราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 27,500 บาทนะครับผมอันนี้ก็จะไม่มีราคาโปรโมชั่นหรือราคาติดโปรเหมือนกันนะครับผมมาในฝั่งของ dtac iPhone XS นะครับผมมี 2 ความจุ 64 กิกนะครับราคาแบบเครื่องเปล่า 31,900 บาทนะครับและแบบติดโปรอยู่ที่ 13,400 บาทนะครับและความจุ 256 กิกเครื่องเปล่า 37,900 บาทและก็แบบติดโปร 15,400 บาทนะครับผมจากที่ราคาดูมาของ 10s นะน่าจะคุ้มค่าที่สุดก็น่าจะเป็นของฝั่ง True Move นะเพราะว่าราคาเครื่องเปล่าก็อยู่ที่หมื่นกว่ากับอีก 20,000 นิดๆนะครับในขณะที่ เครือข่ายอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ 20,000 อัพหมดแล้วนะครับผมส่วนรุ่นถัดมานะครับที่คาดว่าหลายๆคนน่าจะเล็งอยู่แล้วก็ตามหากันเยอะมากๆคือ iPhone 8 กับ iPhone 8 Plus นะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีของสักเครือข่ายเลยนะฮะใครที่กำลังเล็งๆ iPhone 8 Plus และอยากจะรู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับผมไม่มีของนะจ๊ะส่วนรุ่นถัดมานะครับผมเราลงมาจาก iPhone 8 กับ iPhone 8 Plus ก็คือ iPhone 7 กับ iPhone 7 Plus นะครับผมอันนี้เนี่ยเหมือนจะยังมีของอยู่นะซึ่ง iPhone 7 Plus นะครับผมตอนนี้เนี่ยเจออยู่ที่ TrueMove H นะครับยังมีของอยู่นะ AIS แล้วก็ dtac ไม่มีแล้วนะครับผมโดยราคาที่ TrueMove H นะครับเหลืออยู่ความจุเดียวด้วยคือ 128 กิกนะครับผมราคาเครื่องเปล่าเนี่ยอยู่ที่ 16,500 บาทและราคาติดโปรนะครับอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับผมใน iPhone 7 Plus นะครับส่วน iPhone 7 ก็เหมือนกันเลยนะครับผมเจอได้แค่ True Move H เท่านั้นนะครับผมและก็จะมีอยู่ความจุเดียวด้วยนะครับอยู่ที่ 32 กิกในราคาเครื่องเปล่านะครับ 9,900 บาทและก็แบบติดโปรเนี่ย 9,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ตี๋ ice ก็รวบรวมราคานะครับผมของ iPhone รุ่นเก่าๆที่คิดว่าหลายๆ คนอาจจะไม่ได้แบบไป iPhone 12 เลยเนี่ยลองดู iPhone รุ่นเก่าๆนะครับ ส่วน iPhone 11 iPhone XR อะไรแบบนี้นะครับ ยังมีขายอยู่ที่ช็อปของ Apple ออนไลน์นะครับนี่ตี๋ ice ไม่ได้เอาราคามาบอกตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นราคาที่แบบไม่ได้อยู่ในแบบ Apple Store ออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้พิจารณากันนะครับเผื่อมีใครอยากจะซื้อ iPhone รุ่นเก่าๆ มาใช้งานนะครับผมก็จะได้รู้ว่าเราตอนนี้เนี่ยต้นปี 2021 ราคามันอัปเดตลงเหลือประมาณเท่านี้แล้วนะครับผมเผื่อใครสนใจจะได้ไปรีบสอยนะครับก่อนที่ของมันจะหมดนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ หลายๆคนก็จะได้ทราบได้อัปเดตเรื่องของราคาไปพร้อมๆ กันนั่นเองนะฮะแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวเป็นกำลังใจให้กับทีมงานตี๋รีวิวในการทำคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ